Gentlemen, as of now, the chairperson of the ceremony proceed down from the elephant and to his seat together with the coordinators and command officers to prepare for the elephant shows. Right now, all the elephants are proceeding to the point as they are going to perform a show today.
在大家的话，就是我们开幕式已经结束了。那么接下来就是我们的大象表演，大象演员和演员人的准备好了。
และขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในระหว่างนี้นะคะว่าในช่วงของการแสดงนั้นนะคะ ขอความกรุณาทุกท่านนะคะอย่าได้ลงจากอัฒจันทร์นะคะ ให้นั่งได้นั่งให้เรียบร้อยบนอัฒจันทร์นะคะ เพื่อความสะดวกและก็ความปลอดภัยของท่าน เรามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้ท่านได้รับความสะดวกสบายอยู่นะคะแต่ว่าในกรณีที่ทางพิธีกรสนามได้เรียนเชิญท่านได้มาร่วมการแสดงในบางฉากบางช่วง และบางกิจกรรมนั้น ท่านก็สามารถที่จะเข้ามาที่พื้นที่การแสดงของสนามแสดงช้างแห่งนี้ได้ค่ะ
และขออนุญาตนำเรียนประชาสัมพันธ์นะครับในช่วงของการแสดงช้างที่จะมีการรำวงและก็ชักเขย่อกับน้องช้างนะครับ ท่านที่จะเข้าร่วมในกิจกรรม สามารถที่จะรอบริเวณด้านหน้าของประรำพิธีได้ครับ เพื่อที่จะได้มาเข้าร่วมนะครับ แสดงไปกับน้องช้างด้วยครับ
ค่ะแต่ว่าเราจะต้องรอในช่วงของที่ทางเรียกว่าเป็นทางทีมนะคะที่จะได้แจ้งในลำดับต่อไปค่ะ
ครับผม
As of now, we are preparing for the elephant show. I would like to make a kind request of you to not proceed to the showground as the elephant are showing. It's considered dangerous for you because the elephant are now performing and they may not see you coming down the stage. We will have a special time for you to join in the elephant show as us MC teams will invite everyone to join in the elephant dancing.
请大家通知我们的表演还有很多大象的，为了大家的安全，请大家在座位坐好，不要站。
ช้างเผือก ตำนานมุขปาฐะของผู้คนในแถบถิ่นนี้ ช่างตราตรึงอยู่ในห้วงดวงใจ และอัศจรรย์การสืบทอดจึงเปล่งปรากฏเป็นบทเพลงที่ขับขานจากศิลปินพื้นบ้านกันตรึง นาม น้ำผึ้งเมืองสุรินทร์
ตำนานเนียงตนสตราลูกพญาช้างเผือกเป็นเรื่องเล่าขานนานมา นางสบายเข้าหาของป่า อาหารธัญญา ดำรงชีวิน เมฆมืดครึ้ม ฟ้าร้องครืนคราง นางเทน้ำในกระบอกทิ้งจนหมดสิ้น หวังได้ดื่มน้ำฝน หล่นลงพื้นดิน ฟ้ากลับใส แดดร้อนไม่ เมฆสลายหายสิ้น นางหิวน้ำแทบขาดใจ นางอ่อนล้าเดินโซเซสุด เหลือบเห็นน้ำในรอยเท้าช้างใหญ่ ก้มกายดื่ม อุ้มอิ่มหนำซับหน้าชื่นช่ำใจ เกิดตั้งครรภ์ กำเนิดลูกน้อยแววไว ตั้งชื่อให้ ว่าเนียงตนสตรา เจริญวัยเจ้าช่างพูดเจรจา ออกตามหาบิดา พ่อพญาช้างเผือกในป่าดงพงพี พบพญาช้าง นางตั้งจิตอธิษฐาน ขอบิดานั้น รับลูกนี้ พ่อพญาช้าง ตรึกตรองจิตแสนประหลาดคิดทดสอบ หากพลั้งพลาดเจ้าต้องน้อยชีวี ลูกน้อยมิพลั้งพลาดเลยนะ พ่อพญาช้างเผือกรับลูกน้อย ลูกเราแน่แท้เป็นปรีดา สร้างปราสาทงามตาให้ตวนสตราพักอาศัย เฝ้าเลี้ยงดูทนุถนอมลูกรักหาผลไม้มาให้ ตวนสตราเจ้าเติบใหญ่ นางงดงามเลิศในพงไพร พ่อพญาช้างเผือกนำดอกไม้มาอบรมให้ หอมตลบอบอวน เนียงตวนสตรา กดิกสอกชับราเอาหนึ่งเอาปากกาออยเอาหนึ่งเอาข้างมุกเอาหนึ่งเอาข้างกรอยเอาหนึ่งเอาปากกาออยเนียงตวนสตรา ตวนสตราถูกลักตัวไป พ่อพญาช้างเผือกตามหาลูกร้องรำไห้ คร่ำครวญจนตรอมใจ ดับชีวา เป็นตำนานพ่อพญาช้างเผือก ลูกตนสตรา พระคุณพ่อช้างยิ่งใหญ่นักหนา เล่าขานมา จวบถึง ปัจ จุบัน
สืบสานตำนานพื้นถิ่น จากน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์ศิลปินคนสำคัญ สู่ความสามารถของเยาวชนคนรุ่นใหม่ ลูกหลานชาวจังหวัดสุรินทร์ โรงเรียนสังขะ ช้างชิงช้าสวรรค์ 2024 สุดยอดวงดนตรีลูกทุ่งเยาวชน ชิงแชมป์ประเทศไทย
อาเองมาเลียมได้ดอกจะรือเกษา มุนสดับจำเลียงบองงา หรือเนียงตวนสตรากำเปรียบิดา ปรัวมีพรเนียงงาโต โอ้กำโลกำรัวกำเรสอ
เนี่ยแม่ของเนียงตรวนเที่ยวไปบอกกับใครๆว่างามท้องเพราะดื่มน้ำจากรอยเท้าช้างเห็นมันจะไปตามหาพ่อที่เป็นช้างเผือกอยู่ในป่าจะโดนสัตว์กัดตายหรือเปล่าก็ไม่รู้
มื้อที่ฟ้าบ่แจ้งบ่มีแสงให้หวัง พอแต่ความทุกข์ท้อมารอสนมนใจ ฟังที่ฝัน แห่งแนมันแห้งอยู่ไกล แต่ยังเอาให้เอาหัวใจ เมื่อยปานใดก็สู้ต่อ
ฮอดตามแล้วนะ
ที่ใจเฝ้ารอ ก็คือกับคนในพ่อ คือชีวิตสวยงาม ต่อให้มีน้ำตา อื่นหยดมารดใจ ต่อให้ความโชคร้ายหันครั้งมาเยี่ยมยาม ต่อให้มีปัญหาร้อยปัญหามาเติมซ้ำหรือสิอันใดก็ตาม ลูกสิบ่ยอมบ่แพ้ แม่อย่าเป็นห่วงลูกเด้อ ดูถูกคนว่ บ่เคยเอามาแขวนจอง บ่ให้มาขัดต้อง มายงใจ ให้เพ้อ คน อีสาน ยังสู้ด้วยกันเสมอ ก็ยังคือเก่าอยู่เด้อหนักปานใดก็สู้ต่อ คิดฮอดคำแม่สอนก่อนเดินทางเฮามา
เจ้าคงเหนื่อยล้ากับการเดินทางสินะ พ่อขอรับขวัญเจ้าเข้าสู่ดินแดนแห่งมนตรา ที่แวดล้อมด้วยเหล่าอัปสราและบริวารผู้พิทักษ์ณที่แห่งนี้ เจ้าจะได้พบกับความสุข ส่วนสตราลูกพ่อ
หนาวเหนื่อยหนาวแค่ไหน ที่คำว่ารักไม่ได้ทำงานจนเกือบลืมไปเหมือนกันว่าการคิดถึงใครมันเป็นอย่างไร มีแต่ความอ้างว้างที่เดินร่วมทางกันมาแสนไกล อยากมีคนคอยเข้าใจ แต่ไม่เคยมีจนเลิกมองหา แต่แล้วก็มีวันนี้ วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอเป็นคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น คนที่จะบอกว่ารัก ว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหน จะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน คนที่จะอยู่ตรงนี้ มีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกัน จากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม คือเธอ ใช่ไหม
หากเจ้าเป็นลูกข้าจริงแล้วไซร้ ให้เสี่ยงทายด้วยมาลัยนี้เถิด
เอ๋ยน้องแก้วแก้วน้องเอ๋ยน้องแก้วแก้วข้า เธอได้ ประนม ถวายบังคม ผิว หน้า ต่ำ สถาน ว่าทำไมเสียงเหมือนกัน ให้มาได้
หากเจ้าเป็นลูกข้าจริงแล้วไซร้ ให้เสี่ยงทายด้วยมาลัยนี้เถิด
คนที่จะดูแลกัน จากวันนี้ถึงวันสุดท้าย ร่องรอยแห่งตำนานได้รับการถ่ายทอดด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและความสร้างสรรค์ของเยาวชนคนรุ่นใหม่ รางวัลแห่งความภาคเพียรนอกจากทุนการศึกษา คือการได้รับเกียรติยศสูงสุดในการรับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยาม